โอ้
ยาวบ่
ยาวตัวนี้ เริ่ม นี่ ตรงนี้พี่น้องพุ่นนะ งามเนาะ ใช่ป่ะ ยาวเลยไม้เติบอยู่ ใส่กระตาก่อน ใส่กระดาษก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พบกันวันพุธจ้ะพี่น้อง วันพุธที่ 5 กุมภาพันธ์ 68จ้ะพี่น้อง วันนี้พากันมาเข้าป่าหาผักขอนแคนอีกแล้วเนาะ
แม่น
สิโชคสิหมานบ่ ไปนำกันจ้ะพี่น้อง สิหมานบ่วันนี้ อ้าว ดอกแรกแหกหมานเนาะ แม่น เริ่มยาวแล้วพี่น้อง มีบ่ทั้งเทิง บ่มี
บ่ นี่ก็หุ่นนี่
นี่ก็มี
มันเริ่มมีไปเรื่อยแล้วบาด
เริ่มยาวได้บาดเนาะ
แม่น
นี่บ่
เอ้ย มี
นี่บ่
บ่ โอ้ มีอยู่
มีอยู่บ่
มีอยู่ ของบ่พอเอานี่ นั่น ในมือ
โอ้ มันยาวอยู่ตัวนี้ โอ้ย ยาวเลยเดี๋ยวนี้ เอาเลยซ้ำนี่ ยาวเลย โอ้ นี่บ่
เออ ในตะละ กองลงมาเบิ่ง
นี่ดิ
เออ เออ นั่น
เอาอยู่ซ้ำเนาะ
เออ
เอาโลด
นั่นเด้ ถึงกลางเทิงก็มี
นี่เด้
นั่น ลงมา เอา ตัวนี้ หน่อใหญ่ หน่อหมกอยู่นี่
ใส่ นั่นนี่ โอ้ยเนาะ แบบงามเลยเด้นี่ หาเบิ่งอยู่บ่ เด้นี่ นี่ นี่
ใช่ล่ะ ไป ไป ไปพอ มาพอหม่องมันแหละเนาะ
นี่ตัวนี้กำลังเนาะ เออ เอาดอกตัวนี้เนาะ
เออ ตัวใดสั่นก็บ่เอา
เอาไว้มันยาว
โอ้ย
บ่ได้อยู่บ่ตัวนี้
ได้แล้วเนาะ โอ้ย
คนใหญ่อยู่ คนยาวอยู่นี่
ดอกบักยาวนี่ อัน มันดอกใหญ่ ดอกหมก ดอกงามดี ไป ไป ถ้ามองได้เพิ่นปลาได้เพิ่นออก เพิ่นก็ออกเลย มีบ่ บ่มี บ่มี เขาเก็บเอาเลย
มันเห่าว่ามันเก็บ
เก็บแล้ว มีบ่ บ่มี บ่มี
มันเริ่มสิออกดอกยาวแล้ว นี่ก็แม่นบ่
แม่น
ใส่ เอ้า คือสั่น เอาเลยเนาะ
ใส่ได้แล้ว นั่น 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 นั่นน่ะ งาน
นี่บ่
เออ
คนหาเก็บผักขอนแคนหลายเด้เด้
เอ๊ะ โอ้โห
ผักขอนแคนเป็นราคาเนาะ เขาเจ้าพากันไปหาเก็บไปขายพี่น้อง มันราคาดีกว่าหมู่นะ ผักป่า
มีวัดตัวนี้
โอ้ย อุ้ย งามเนาะ
งามเลยเนาะ นั่นเลยทั้งไป
นี่บ่นี่งานหนึ่งนี่
เออ นี่เบิด มาคอยเฮ็ดที่ฮัก
หาง่ายเด้
ได้ล่ะนี่บ่
นี่บ่
โอ้นั่นในมือนั่น
โอ้นี่บ่
พูดบางอย่าง
โอ้ยยาวจน รสชาติหวานแซ่บเด้อพี่น้อง
หวานอร่อยบ่
ตลาดต้องการนะตลาดนี่ ขายดี ผักป่าชนิดนี้ขายดีค่ะ เสียบเนื้อกอง
เป็นไหนพอได้บ่ตัวนั้น
เก็บมาเลย ตรงนี้พี่น้องพุ่นนะ งามเนาะ ใช่ป่ะ งามเลยพี่ บรรยากาศเก็บ เอองาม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 เลยนะ คุณจ้องนึกท่องงามคุณ ฟังมึงมึง
นี่เนี่ย
บ่มี เดี๋ยวเดี๋ยว ฟังมันก็
เอาของมา
ก็ต้องมีจ้ะใช่ไหม นี่บ่
นี่บ่
นี่ข้างหลังเจ้า
มีบ่ทั้ง
มีอยู่เห็นอยู่
เอาคือบ่เอาทั้งผีก่อน
เดี๋ยวเอานี่ข้างหลัง
เอามันได้หันกล่องเนาะ
เอา นี่ดิ
เอาเดี๋ยวว่าลายตาเด้อไป
อ๋ออยู่ ฮะ
ใช่ล่ะ ใช่ล่ะคนเลย โอ้โห อุ้ยดอกงามเนี่ย
อายุมัน
โอ้สองตัวนี้
สองบ่
สองสองสอง อู้ยาวเนาะ
อู้แบบงามเลย คุณ แบบงาม ตัวนี้บ่วะ
บ่มี
บ่มีบ่
เก็บเลยบ่กองให้
หมดบ่
เอา
บ่ โอ้
ยาวบ่
ยาวแต่ เริ่มยาวแล้วพอกันแขนก็ได้เนาะ
เออ
เดี๋ยวที่พุ่นมีบ่เนี่ย
คือเลี้ยงอยู่
เตียวลุม ก็ได้เก็บอยู่พี่น้อง มองเคยมานี่แหละมันยาวก็ต้องมาเบิ่งอีกมันยาวแล้ว
ต่อวะแถวนี้แล้วเนาะ
น้ำ ฟองเบิ่งแน่แถวนี้ เก็บเอาเถอะ สั้นๆหน่อยๆก็เก็บเอาสิได้มัน
หน่อยรู้แต่ว่ามันยาวมันเป็นสิแก่ได้บาด
เออแม่นอยู่นี่เก็บเอาโลด
นี่
นี่ข้างหลังเจ้าเพิ่นยังก่อน
ที่ละหยอดนี่ก็ยาวเลยนี่
ทำข้างหลังเจ้านั่น นี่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 
นี่เด้
เออ เออก็ได้เก็บอยู่กัน โอ้เตรียมตาเตรียมตา
คือว่ายาวเด้นี่
แม่นยาวอยู่เดี๋ยวนี่นี่
นี่บ่
เออ
มันงอเนาะ
มันงอลง
เออมันงอลงมันเหลียวบ่เห็นเด้บัดนั่น
นี่บ่ทั้งนี่จำๆนั่นก็ยังเดียวมันก็ยังงานี่นี่นี่ต้นนาเจ้าทั้งนาเจ้านี่แม่นี่นี่ นั่นทางนั่นนั่นนั่น
นี่
เออ
บ่มี
ยาวอยู่โอ้ยาวนั่นคุณ พอดีที่กัน
คืบหนึงนะปุ่น นี่คือคือตรงนี้เห็นอยู่ครับ นี่ดิ
ตะเวนซองตา ซอง
นี่บ่
อยู่ โอ้ตั้งแสงตะเวน ซอง
เดี๋ยวบ่เห็นนี่นี่
มันงอมันงอเนาะ มันเดี๋ยวต้องเถิงแม่นบ่ เดี๋ยวตัวเถิง ฟองมา
แม่นบ่
แม่น โอ้มันงอลงเนาะ
มันงอลงมันบ่ฮู้เด้นี่ พูนบักเหงานี่ บัดนี้ยาวกว่านี้บัดนี้ก็แก่ได้บัดนี้
แต่งา
เหงามัน
แต่งาก็ได้หลายอยู่แต่งานะ
แต่งาก็ได้หลาย เอ้า
บ่ได้เก็บอยู่ บ่ยากปานใดเนาะแต่ว่าพอได้อยู่ ระวังยอด ผู้ตัวงามแต่ว่าหยอดบ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง ตัวงามงาม แต่ว่าหยอดบ่ใหญ่เดี๋ยว หยอดงามจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี่ เป็นหยอดงามๆเลยพุ่นน่ะ มีก่อนไปเลาะไหนเนาะ หยอดหนึ่ง ต้นละดอกเด้อพี่น้อง ต้นละสอ นะพี่น้องต้นหยอดงามๆเลยเดี๋ยวนี้ ต้นมันงามก็มัน นะ แหบนึงนี่กี่กองมาก่อน หยอดนี่ ดูนะ แบบยาวเลย เออ ตัวเก่าตัวบ่ เล็กหน่อยมันยางไกล มาเก็บหมองเก่าเดี๋ยวพี่น้องหมองปลาใหญ่ๆนี่ล่ะ มาเล่นหมองเก่าเขาได้มองไม่อยู่ โอ้ยงานนี่บ่สมบูรณ์ปานใด เก็บเอาโลดละ ก็สิบ่ใหญ่ดอกคือ โอ้กระแดงตัวนี้ เป็นกระแดง เล็กหน่อยเก็บบดหรือว่าแถวนี้ มากับลูกเก็บพี่น้อง นุ่มอินดีอีกจะมาถ่ายคลิปเพิ่น โอ้ยออกในงาก็มีเนาะออกในข้างๆมันนะพี่น้อง เป็นหยอดยังไงเลย เป็นฟอนไปเอารถเลยโอ้ย ปุ่นกองไปเพิ่นทั้งปุ่นดอกพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บทั้งปุ่นดอก เออ หอยเห็น เป็นหอยยังไงเลยคุณ เลี้ยงตาเลี้ยงตา หมอกงาอยู่นี่ หยอน
นี่อันหนึ่ง ยาวแล้วสั่น
มันก็ได้อยู่อันนี้โอเคละ
แต่ขาของผมว่าท่านหาเนี่ย
มันได้ลอยหายอยู่เด้เด็กหน่อยหายอยู่
ตัวสิกายเก็บเป็น
พี่กายเนาะเก็บเอาอยู่นี่เนาะ
ขายของ
เป็นหมด
ก็ที่เที่ยงที่ก็ออก
เป็นหมดสุดตวนพี่น้องพี่กาย ปีนี้โอ้ คนแขน แต่ว่าดอกไม้เนี่ยอื่นชนิดอื่นเห็นออกหลายบาทนี่ ดอกแขนออกมาหลายเนาะ
โอ้กำลังออกเนาะตัวนี้มันดี
ไอ้
นี่ บ่เอามัน
เอาไว้ไว้
นี่กำลังคน
กำลังผลก็มี
กำลังคนก็มีอยู่ว่ะ นี่เด็กกำลังคน
บ่ เพราะเป็นอีนางก็บ่
ไป
ข้างหน้าเป็นปลาไหม หาปลาไหมเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง วันนี้เห็นพ่อดอกอยู่ปลานี่ ก็บ่มี เนาะ พวกคนแค้นว่าเป็นดอกร้ายนะพี่น้อง เป็นบางหมอนร้ายเป็นบางหมองนะ หมองเคยออกก็บ่ออก บ่ แถวนี้ก็ออกพี่ไก่นี่ บ่ เขาป่านี่หันบ่มีข้อยหยอดพี่น้องบ่ออก นี่สิล่ะแดดคักแดดแน่เลยพี่น้องพุ่นน่ะ จังหน่อยก็เขาสู้ หนาหอนได้พี่น้องหนาแรง อากาศก็ยังเย็นอยู่ได้พี่น้องยังมื้อเช้า ยังมื้อเช้ายังอากาศหนาวอยู่ ขายที่ได้พี่น้องมาหาผักแขน ไปอีกหมองหนึ่งก็สิพากันเหนื่อยบ่ ไปพระลานบักเดือยนะ หมองคอนเฮ็ดนะ มันเคยออกแค่นั้น บ่มีก็เมื่อจ้ะ มันบ่มีพี่น้องเอ้ย มันบ่ออก ออกบ่หลาย เอามาป่านี่ก็บ่มีอีกแล้วพี่น้อง สิได้พากันเมื่อละบาดนี้ มอง ปลาเคยออกก็บ่ออก มันออกก็แถวไกลๆ แถวนี้บ่ค่อยออก แถวไกลๆนี่บ่มีเลย ย่างไปหันน่ะ ย่างไปหมองเป็นแปลนนี่ หมองโล่งๆนะ พระลาน ปั๊บ โอ้ ลงไปลึกนี่ ลงไปลึก
นั่ง นั่ง
ขอเฮ็ดกระด้าง เก็บเอาเฮ็ดกระด้างก่อนพี่น้องมัน โอ้ แห้งคักตัวนี้ แต่ว่าดอกยังงามอยู่
เอาไปเฮ็ดอีหยังกินนี่แม่
ไปทุบ
บ่
ไปแช่น้ำแล้วก็ทุบแล้ว กินได้เบิดเด้อพี่น้อง แห้งๆเนี่ย ดอกบ่งามบ่เอา เอาสิ ต้องดอกใหญ่อยู่ สิพากันเมืออะไรจ้ะพี่น้องบัดนี้ มันบ่มีเนาะ
แม่น
หาหลายแล้วบ่มีขาย หาอย่างเด้อพี่น้อง เพิ่นแค้น พี่น้องก็สั่งไว้ก็ขอโทษได้หลาย มันบ่มีนะพี่น้อง อู้ คนยางบ่พอเนาะ
แต่พอก็เก็บเอาเลยเนาะ มันน่ะ
เก็บเอาแล้ว ปะ ป่านนี้ โอ้ โอ้ พี่น้องนี่ละ เก็บทั้งลูกทั้งเต้าได้ซ้ำนี่ละพี่น้อง เอาหยอดใส่ทั้งถุงเลยเนาะ โอ้ย บ่ฮอดโลดอกพี่น้องเอ้ย โลหนึ่งบ่เป็นน้อยเด้อพี่น้อง นี่ หลายเติบอยู่ ใส่กระตาก่อน ใส่กระด้างก่อน เอาใส่กระตานั่นล่ะ ใส่กระด้าง เอาเมือนำ ที่ได้พี่น้อง เอาใส่กระตามา เอา กะสิลาพี่ลาน้องกลับบ้านแล้วจ้ะ เพราะว่าไปป่าใดก็บ่มีจ้ะพี่น้องเอ้ย มันออกหน่อยแฮงปีนี้ ผักขอนแคน ถือว่าออกหน่อยแฮงอีหลีล่ะพี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะพี่น้อง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel มื้อหน้าพ้อกันใหม่จ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ